สวัสดีครับ Entertainment Now วันนี้ท็อปมีนัดพูดคุยกับผู้กำกับแล้วก็นักแสดงจากภาพยนตร์อารมณ์ดีครับ จากเรื่องบัวผันฟันยับครับผม สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
พวกเราคือ พังบอลพัง
พอพวกเองเนี่ยหยุดปัญญาอ่อนได้แล้ว
ทางนี้พ่อ ชื่อบัวผันค่ะ
พี่บัวผัน
เป็นอาจารย์นะเป็นอาจารย์สอนตีดาบค่ะ ในหมู่บ้านที่ประหลาดหมู่บ้านหนึ่ง
ผมรับบทเป็นขามครับผมขามนี่ก็จะเป็นเด็กหนุ่มมีไฟครับผมอยากเก่งฟันดาบอะไรพวกนี้ครับ
เป็นเพื่อนเป็นกลุ่มเพื่อนกันค่ะ ชื่อว่าจันอับค่ะ เพื่อนหญิงพลังหญิงอะไรเงี้ยค่ะ ไปไหนไปกันเฮไหนเฮกัน แต่ว่าเราจะรับบทเป็นเหมือนแบบตัวโดนมากกว่า
พี่ไฮครับ
รับบทเป็นแจ้ เป็นแม่ของขาม เป็นแม่ที่รักลูกมาก แล้วอยากจะให้ลูกมีแสงทุกๆที่ที่ลูกไป
โอเค วันนี้มีอีกหนึ่งท่านที่ไม่ได้มา คุณจ๊ะใช่ไหม
เสียชีวิตแล้ว
เฮ้ยยังครับผมยังยังยังติดภารกิจนิดหน่อย
คนเราไปง่ายอะไรขนาดนั้นครับผม
หลับเป็น
ไม่รู้ใครไม่อยู่ก็
โอเค
ตายไปก่อน
ใครไม่อยู่ก็คิดว่าตายอะค่ะ
พี่ยอดก็ไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ยังค่ะยังยัง
เดี๋ยวครับผมอ่ะเส้นเรื่องเรื่องนี้จริง ๆ แล้วไอเดียมาจากอะไรครับพี่ตุ๋ยครับ
จริงๆ ก็คิดไว้กับพี่ยอดนะครับ เวลาเวลาเราเสร็จหนังเรื่องหนึ่งแล้วพอจะทำเรื่องใหม่เราก็มานั่งคิดพอกันว่าเฮ้ยเรื่องไหนที่มันน่าจะแบบอยากทำอยากเล่าให้คนดูฟังอยากทำให้มันสนุกออกมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอดีพอดีทางช่องสามเนี่ยก็ชวนพี่แอนมาบอกว่าเฮ้ยมีหนังให้เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงเล่นไหม เราก็เลยเอาไอ้พล็อตกระหลงโป้งของเราที่เราคิดนะครับไป ไปลงโป้ง
สนุก
ไปนำเสนอให้พี่แอนดูก่อนว่าพี่แอนอยากเล่นไหมครับหนังเรื่องนี้เลยปรากฏว่าพี่แอนอยากเล่นก็เลยเป็นที่มาของเรื่องนี้แหละครับ
โอ้โหเซอร์ไพรส์มากนะครับ เพราะว่าน้อยคนที่จะเห็นพี่แอนในบทบาทแบบนี้
ค่ะ
ทำไมถึงตกลงเล่นเรื่องนี้
คือถ้าถามแอนแปดปีที่แล้วอ่ะแอนอาจจะไม่เล่นก็ได้ เพราะแอนรู้สึกว่าแอนเล่นให้ไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะเนื่องจากว่ามันเป็นศาสตร์ที่พิเศษมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความ comedy อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ มันเป็นจังหวะที่เราไม่เข้าใจแล้วเราไม่คิดว่าเราจะทำให้เขาได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาตอนนี้ก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเล่นได้นะ แต่ว่าความกล้ามันมีมากกว่าตอนนั้น เราแค่รู้สึกเราอยากเป็นตัวละครตัวนี้ในในหนังเรื่องนี้เท่านั้น
ตอนนั้นพี่แอนมี sense comedy อะไรที่เรียนรู้เพิ่มเติมที่แบบเฮ้ยจังหวะโบ๊ะบะเล่นมงเล่นมุกโอ้โหนี่เดี๋ยวไปทางพี่ก๊อตจิพี่ไฮายนี่คือแน่นเลย
ยังไม่มีอ่ะ
ก็ยังไม่มีเหรอ
ยังสอนกันอยู่ทุกวันนะนี่คนนี้เขาสอนพูดหยาบคาย
สอนพูดหยาบคายเลย
ไม่เลยจริงๆอ่ะคุณแอนทองประสมมามียีน comedy อยู่ในตัว มันต้องให้คนขุดออกมาหรือมีการแบบเพิ่มพูนทักษะอะไรเงี้ยแต่เขาเล่นได้เขา
อ๋อเหรอคุณว่างั้นใช่ไหมอันนี้ถามจริง
จริงอันนี้จริงๆจริงๆ
เขาหลบอยู่
เขาหลบอยู่
ไม่มีใครสะกิด
ถูกใช่เขาอาจจะ
อยู่ในยีน
อยู่ในยีน
อยู่ลึกมาก
ใช่แค่เขาอาจจะไม่มีเพื่อนที่แบบว่าเฮ้ยเป็นคนหน้าตลกหรือว่าอะไรอย่างงี้เยอะนั่นเอง
เพื่อนสวยทุกคนในแก๊งพี่อ่ะ
ครับผม
พี่ก็ไม่ค่อยมีเพื่อนประหลาดประหลาดอย่างนี้นะเพิ่งมาเปิดโลกนี่แหละ
โทษ
นี่แสดงว่าเป็นกุญแจไขยีนตัวนั้นออกมา
ใช่ค่ะใช่
โอเค มาถึงครับครับ
ครับผม
เรื่องนี้เข้าคู่กับพี่แอนเลย
ครับ
มีซีนใช้คำว่าจะ love scene ก็กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วกันนะครับเขินบ้างไหมฮะที่จะต้องมาประกบคู่แล้วซีนกุ๊กกุ๊กกิ๊กกับเจ้าหญิงแห่งวงการ <laughs> รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ก็มีเขินแหละครับผมด้วยความที่แบบเราก็ไม่ไม่ค่อยได้เล่นอะไรอย่างนี้กับผู้หญิงมากเท่าไหร่ครับผมแล้วเราก็มีประสบการณ์ผ่านมาแค่แบบเป็นซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะใช้ประสบการณ์ณตรงนั้นน่ะมาเล่นกับพี่แอนวันนั้นแหละครับ
จากวันนั้นมาวันนี้เป็นพี่แอนเลยนะครับ
ใช่ครับผมมันก็จะมีความเขินมีความเกรงเนี่ยแหละครับณตรงนั้นอ่ะเราก็แบบมานั่งเขินไม่ได้แล้วเราก็แบบเต็มที่ครับ
มีคุยอะไรกันก่อนไหมครับพี่แบบมีนัดมีการละลายพฤติกรรมอะไร
มีมีคุยมีคุยเรื่องเลเวลครับเลเวล
เลเวลอ่ะเล่าสิคุณเป็นคนเริ่มต้นถามพี่ตุ๋ยเขา
เลเวลคือ
พี่ตุ๋ยคงไม่ได้ยินหรอกสิ่งเหล่านั้นน่ะไม่รู้พี่ได้ยิน
ต้องให้เล่าต้องให้เล่า
อ่าครับคือตอนนั้นมันเป็นซีนที่ love scene ที่แบบต้องมี
เรียกว่า love scene ได้เลยใช่ไหมครับไม่ใช่กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กด้วย
กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กนั่นแหละเอากุ๊กกุ๊กกิ๊ก
กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก
นั่นแหละเราเราก็อยากรู้ว่าพี่ตุ๋ยเนี่ยอยากได้เลเวลไหนเราก็เลยถามพี่ตุ๋ยครับว่าแบบเออต้องการเลเวลไหนครับอะไรแต่พี่แอนเขาแบบตกใจครับแบบว่าเหมือนกับว่า
เฮ้ยทำไมอยู่ดีมีคำว่าเลเวล
ใช่ทำไมมันถึงมีเลเวลแบบหนึ่งถึงสิบอะไรอย่างนี้อยากรู้ว่าหนึ่งถึงสิบเป็นไงเราก็อธิบายให้ฟังว่ามันก็แบบค่อยๆไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยระดับสิบก็ใช้ลิ้น
หมายถึงอันนี้เลเวลเฉพาะไม่ใช่ว่าฉากแค่ฉากจูบเนี่ยมีเลเวลหนึ่งถึงสิบ
ก็เหมือน
หนึ่งถึงสิบใช่จูบมีมีเบอร์ของมัน
โอ้เป็นการจูบ
คือคือพี่ตุ๋ยอ่ะคือพอพี่ตุ๋ยเขาเดินมาบล็อกใช่ไหมเขาก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวกัฟเดินมาตรงประตูนะแล้วก็แอนก็เปิดประตูให้กัฟเข้ามาแล้วกัฟก็ผลักแอนแล้วแอนก็ไปจูบกันบนเตียงนะอย่างเล่าร้อนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เดินไป
นี่คือ brief ของพี่ตุ๋ยผลักลงไปจูบบนเตียงแบบเล่าร้อน
เออเล่าร้อนไอ้เจ้านี่ก็แอนเห็นอยู่ในสายตาอยู่พอดีนะแล้วก็พี่ตุ๋ยครับเอาเบอร์ไหนครับอย่างเงี้ยแล้วพี่ตุ๋ยก็ไม่ได้ยินก็เดินหูดับไปแล้วคือไม่ได้หันมาตอบเขา
ครับ
ไอ้นี่ก็ยืนเราได้ยินไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไอ้คำว่าเบอร์เนี่ยมันคืออะไรอะไรเงี้ยนางก็เลยมาอธิบายอย่างที่อธิบายอ๋อพี่แอนแบบผมเป็นสายวายมาครับก็ต้องชัดเจนนิดนึงอะครับว่าจะให้ผมมาทำประมาณไหนเดี๋ยวผมไม่รู้ว่ามันแค่ไหนก็คือหนึ่งถึงสิบอ่ะแล้วสิบคืออะไรสิบก็คือเอาลิ้นเข้าไปอะครับพี่ โอ้โหเอาลิ้นเข้าไปแล้วพี่ตุ๋ยมาตอบน้องก่อน
สรุปเป็นระดับไหนได้บอกไหมแม่นะ
กลางกลางประมาณเบอร์ห้าอะไร
ประมาณเบอร์ห้า
แล้วในใจพี่แอน
เฮ้ยเราก็เพิ่งรู้นะ
ใช่เขาพูดชิลมาก
ถ้าเราเล่นเราอยากได้สิบเลยนะ
แน่นอนแม่ ถ้ามีบีบก็คือรับสิบค่ะตอนนั้นแต่ว่าพี่ตุ๋ยไม่ได้บีบมาแค่นั้นเอง
โอเค
พี่ตุ๋ยก็บีบทิ้งขว้างแล้วก็ไม่เอาคำตอบ <laughs> ก็ไปเลยนี่ก็บอกงงยืนงง
แล้ววันนั้นเราตกลงกันที่กดเบอร์ไหนครับ
นั่นก็ช่วงอยู่ประมาณห้าหกเจ็ดราวๆนะครับถึงไม่ไม่ไม่ถึงขั้นสิบครับเพราะถึงขั้นสิบมันจะกลายเป็นหนังแบบ
แต่หน้าพี่ก็เปียกไปหมดเลยนะน้ำลายเต็มหน้าเลยอะ
คือสิบสิบไปในนี้แต่ว่า
เหงื่อเหงื่อ
ถ้ายังไม่ถึงคือทั้งหน้าเลย
เหงื่อครับเหงื่อ
เหงื่อ
หน้าฉันเปียกเยอะนะ
แม่แม่แม่
ก๊อฟน้ำลายเยอะขนาดนี้
เต็มสิบถ้าเกิดว่าเต็มหน้าไม่ใช่คนละหมาแล้วเลีย
นี่ผมเข้าใจเขาว่ายีน comedy ของพี่นะครับ
ใช่ไหมล่ะ
นี่ไงครับเปียกเต็มหน้าเลย
เปียกเต็มหน้าจริงอันนี้จริงว่าเออแบบว่าอืมอ๋อเด็กวายเขาชอบแบบมีแบบ wet wet look อะไรเงี้ยเปียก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 นิดนึงปกติเล่นแห้งมาตลอด
ปกติเล่นแห้ง
เล่นแห้งเล่นแห้ง
อ๋ออันนี้เปียกเลยเต็มหน้าเลยนะครับ
สนุกดี
มาถามทางฝั่งแก๊งเพื่อนสาวกันดีกว่าเป็นยังไงบ้างครับ
แต่อย่างเป็นเรื่องหนัง อะคือเป็นเรื่องแรกของกอจิกับจ๋าสองคนอะไม่เคยเล่นหนังมาก่อนเลย แต่ที่พี่ไฮอะเขาเป็นรุ่นพี่เขาเคยเล่นมาไอเราอะคือสมมติว่ามีบทมาเนี่ยเราจะท่องบทก่อน เราจะดูว่าบทมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างท่องจริงจังมาก ปรากฏว่าเข้าซีนแรกกับพี่ไฮพี่ไฮบอกว่าไม่ต้องไปอ่านไม่ต้องไปจำเลยเดี๋ยวไปเล่นกันหน้างานเลยจ๋ากับกอจิคือเปิดโลกอ๋ออย่างนี้คนหนังเขาเล่นกันอย่างนี้หรอ
การบ้านที่ทำมา
หมดเลยค่ะนี่มาเพราะว่าไม่ใช่อะไรค่ะไม่จำบท ไม่ตามบทเลยค่ะสักอันหนึ่ง improvise อย่างเดียวเลยคนนี้
คือคือจริงๆก็ให้มันอยู่ในเนื้อเรื่องนั่นแหละแต่ไม่ต้องไปจำคำเป๊ะเป๊ะเป๊ะถ้ามันไปจำคำเป๊ะๆมันเหมือนมันโดนล็อกอ่ะมันก็จะไม่สนุกมันจะแข็งมันจะกลายเป็นทุกคนท่องบทหมดเลยเวลาเล่นออกมาเป็นการท่องบทแล้วมันไม่สนุกอ่ะ
จำ mood scene นั้นเอา
mood scene นั้นได้เราจะใช้สำเนียงของเราจะใส่ความความเป็นตัวเราให้มากที่สุดอะไรเงี้ยโอ้โหพอเขารู้ trick เท่านี้ฉันก็ตามเขาไม่ทันเหมือนกันนะ
ครับผม
โอ้โหสองตัวนี้ไม่ธรรมดาสองตัวนี้หนักกว่ายี่สิบอีกนะคะประมาณสี่สิบอ่ะ
สี่สิบไปเลยแม่
โอ้โหแต่ละท่านต้องบอกว่ามากันคนละศาสตร์ด้วยอย่างพี่ไฮเนี่ยพิธีกรละครหนังเล่นมาหมดแล้วในวงการบันเทิงแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วที่พี่ไฮยังไม่ได้ทำอย่างพี่แอนก็เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงไทยละครมาแน่นๆเลยพอมาศาสตร์หนังและหนัง comedy ด้วย feeling มันต่างกันยังไงไหมครับ
มันมันต่างจริงๆค่ะมันเป็นกล้ามเนื้อใหม่ๆที่เราไม่เคยเล่นเรารู้สึกว่าตัวเองยังทำได้ไม่ดีอันนี้ให้คะแนนตัวเองนะแล้วรู้สึกว่าอยากไปต่อทางสายนี้เหมือนกัน
หมายสายตลก comedy เลย
ใช่ค่ะอยากอยากไปให้สุดแอนอยากโดนผึ้งต่อยแบบวันนั้นน่ะพี่ตุ๋ย
โดนผึ้งต่อยด้วย
แอนอยากโดนผึ้งต่อยแล้วหน้าบวมหรือแอนอยากโดนกรีดเลือดกระอักเลือดสิ่งใดๆที่พี่ไฮเล่นน่ะคือแอนอยากทำนึกออกไหมยกตัวอย่างหรือแบบเยินเยินมอมมอมแบบตุ๊กแกกัดหัวในเรื่องนะยกตัวอย่างอาจจะกัดอย่างอื่นหมายถึงว่ามีการ improvise ไปตรงนั้นตรงนี้คือใดๆอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราไม่เคยทำอะไรเงี้ย
ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะอยากเห็นพี่แอนแบบนั้นแหละครับแต่ว่าถ้าพี่แอนไม่พูดออกมาในวันนี้เอง
ใช่ต้องรีบ
คงไม่มีใครกล้าไงครับว่าแบบเอ้ยพี่แอนครับรบกวนอมเลือดหรือว่าเออผึ้งต่อยหน้าหรือว่าเอ้ยตุ๊กแกกัดอะไรเงี้ยก็คงไม่กล้า
ก็เล่นได้นะคือเราไม่เรารู้สึกเราอยากเล่นนะกัดหัวก็ไม่ติดนะคะ
โอเคนะครับถ้าเกิดว่าตามภาพยนตร์ของทั้งยอดเองแล้วก็ของพี่พี่ตุ๋ยเองเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าภาพยนตร์ตลกเบาสมองที่เรียกเสียงหัวเราะในในโรงภาพยนตร์มาบ่อยครั้งหลายๆเรื่องเนี่ยมักจะแฝงไว้ด้วยตอนจบที่มันต้องให้คนคิดอย่างเรื่องก่อนๆก็มีหมดเรื่องนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมจะได้อะไรนอกจากความเบาสมองความตลกความฮาอีกไหมฮะ
จริงเวลาเราทำหนังกันเราก็ตั้งเป้าแค่นั้นนะครับจริงแล้วอ่ะคือเราอยากให้คนดูเหมือนเข้ามาเล่นสวนสนุกอะครับแล้วก็ enjoy ภายในเวลาสองชั่วโมงแล้วก็เดินออกจากโรงไปคือเราก็ไม่ได้แบบอยากจะตั้งใจจะมาสอนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดใครเก็บเล็กๆน้อยๆที่เราใส่ไว้ก็โอเคครับคืออย่างเรื่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องของคนเราเนี่ยมันจะมีความจังหวะที่มันไม่เหมือนกันอย่างพี่แอนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เก่งแต่ไม่มีโอกาสเนี่ยที่กัฟเนี่ยมาในบทที่คนที่ไม่เก่งแต่ดันมีโอกาสซึ่งคนสองคนเวลามาจอยกันนะครับมันจะเป็นเหมือนการที่มาเยียวยาซึ่งกันและกันว่าคนเรามันไม่ได้ทุกอย่างครบครันทั้งหมดหรอกแต่มันได้ก็ต่อเมื่อเราร่วมแชร์ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้คนดูไปซึมซับพวกนั้นหรือว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องของลูกสาวคนหนึ่งที่พ่อและคนในหมู่บ้านไม่เคยยอมรับไม่เคยมองเห็นเลยอะไรเงี้ยเขาก็พยายามที่จะต่อสู้ซึ่งเพื่อให้ได้มาซึ่งการยอมรับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การยอมรับก็ได้ท้ายแล้วมันแค่การได้รับความรักการแชร์ความรักซึ่งกันและกันระหว่างเพื่อนของเพื่อนเนี่ยมันอาจจะมีค่ามากกว่าการยอมรับของสังคมก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ครับผมเอานี้ขอบคุณมากนะครับผมที่คนนะฮะจากภาพยนตร์เรื่องบัวผันฟันยับนะครับฝากหน่อยครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าโรงภาพยนตร์วันไหนครับ
ครับผมก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องบัวผันฟันยับด้วยนะครับผมก็วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับฝากไปดูกันด้วยนะครับผม
วันนี้นะครับ Entertainment Now ของเราหมดเวลาแล้วครับอย่าลืมนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ไปเบาสมองแล้วก็เก็บเกี่ยวความอบอุ่นกันด้วยนะครับในโรงภาพยนตร์กับเรื่องบัวผันฟันยับผมและทีมนักแสดงและผู้กำกับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
มันเอาพาไปแล้ว
มึงดึงเชือกข้างซ้ายมันจะไม่ปีกสำรองออกมา ชิบหายกูบอกผิดทาง
นั่น อีบัว เอ็งหายหัวไปไหนมาทั้งคืน
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ